นั่งงอคอหักจ้า ปลาทู ปลาทูนึ่ง ปลาทูสด
อันนี้เกลือเหรอน้องอัน เออ เทลง ใส่มะเขือพวงไป เทลงมา เอ้า อะไรขาวๆ มา เอ้า อะไรขาวๆ ต้องใช้ครกเหล็กแทนจ้า ไปแล้ว ไปที่ชอบ ที่ชอบได้ เอาไปตำ ตำกินครกแตกเลยจ้า